มันก็เป็นเรื่องที่สังคมรับรู้อยู่แล้วว่า
ค่ะ
เขาติดคุกมานะโดนเรื่องคดีละเมิดศาลนะ
อืม
แล้วยังโดนทางสภาทนายความถอนชื่อออกถอดใบอนุญาตว่าความ
อืม ค่ะ
ไอ้สิ่งนี้มันก็เป็นดุลพินิจที่เราก็มองได้ว่าเฮ้ยอันนี้มันน่าจะมีปัญหาในเรื่องของจริยธรรมนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าฟังอาจารย์ชูศักดิ์เนี่ย ก็โอ้โหวุฒิภาวะอย่างท่านนี่ไปเปรียบเทียบกับเรื่อง
พระ
เรื่องใบสั่งนะ
เรื่องพระเรื่องใบสั่ง
เรื่องใบสั่งบอกว่าถ้ากรณีอย่างนี้ถือว่าเป็นเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตไม่เป็นที่ประจักษ์แล้วนักการเมืองไม่ใช่พระโอ้นักการเมืองไม่ใช่พระอยู่แล้ว
โอ้ ย ใช่อาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยเคยพูดมาก่อนอันนี้ไอ้ตอนแก้หนึ่งหกศูนย์นะพี่เป๊ป
ใช่ใช่
อาจารย์บอกว่าเอาถ้าเกิดขับรถฝ่าไฟแดงอย่างเงี้ยถือว่าผิดจริยธรรมไหมใช่แกเคยยกตัวอย่างมาก่อนค่ะ
คือเรื่องจริยธรรมนี่มันเป็นความรู้สึกที่วิญญูชนทั่วไปนะครับคือรับรู้สัมผัสได้นะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ว่าประเด็นเนี้ยเออเรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องของจริยธรรมที่ครั้งหนึ่งเคยเพียงแต่ว่าในรัฐธรรมนูญหนึ่งมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ย
อ๋อ
เขาไม่ได้พูดถึงห้วงเวลา